มาวันนี้ผมได้อาชีพใหม่แล้วหลังจากเล่นแต่วาโลอยู่แต่บ้านนะครับ อ๋อต่อยให้ต่อยไม้ไหมต่อยไม้กู งงให้ต่อยรูปเหรอวะ
Underestimate Dad's strength.
นี่ไงเอาไปเลย ทิ้งไป อันนี้เราเป็นคนทำความสะอาดหรือเราเป็นโจรเนี่ย เลือดโอเคเราต้องเช็ดเลือด ทำความสะอาดครับขอนี่นี่นี่ แจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะนะแจ๊ะแจ๊ะพื้นไปนะครับ เรามีขยะนี่สามารถเก็บนี่ไปได้ของเน่าเสีย อ่ะฮะ ไปเก็บได้เลย ทุกคนดูแมงแปรงสีฟันหมุนได้อะโอ้ยมันหมุนเอง มันหมุนเอง เราทำอะไรต่ออ่าฮะ อ๋อ อะไรคืออะไรงงไม่เข้าใจอ๋อนี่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 มีกุญแจแต่ขอทำความสะอาดก่อน อ่า จะได้ไม่มีเชื้อโรคอะไรนะฮะ
Oh, fuck. I didn't know I signed up for this.
นี่มันโอ้โหเฮ้ยบัวบอยแม่งหกทุกห้องเลยวะเนี่ยมีบาร์ด้วยมีที่ชูดบาร์ไหม เฮ้ยสามแต้มเฟดเอาเว้ย ไปลูกหนึ่ง ฮึบโอ้แรงไปแรงไปแรงไป ฮึบฮึบ อุ้ยอุ้ย ไม่เล่นแมงแล้วไอ้เหี้ย โอเคผมถูให้นะลุง ผมไปเอาน้ำมาก่อน น้ำมาอยู่ห้องหนึ่ง โอเคปึ๊บ น้ำอะไรหยดปะ ลุงบ้านลุงเป็นน้ำรั่วเหรอ อยู่ประตูให้ลุงเลยนะนี่ ที่ไหนไม่มีทำนะลุงเนี่ยจ้างผมมาผมเอาคุ้มแค่นั้นแหละ เชียงน้ำอะไรลุง บ้านลุงนี่มีน้ำรั่วแล้วเนี่ยโอเค ลุงลุงเนี่ยเช็ดลุงให้ด้วยเหรอ ก็ดีนะเช็คก่อน
Murder weapon. That letter E is
ลุงเอาอะไรมา เฮ้ยแม่มึงไงไอ้สัตว์
pretty incriminating.
กูตกใจหมดเลย นี่ฮะมึงเก่งเหรอมึงเก่ามาจากไหนวะลุงฮะฮะกูเป็นกังฟูนะมาดิเก็บลุงเข้ามาในถังขยะได้ไหมไม่ได้ ผมจะเก็บลุงไงดีอะลงไงกับไอ้ลุงนี่ดีวะ
Damn,
โอ้ยโอ้ย โอ้ยอ๋อยกลุงขึ้น
he's heavy. What now?
แล้วไงวะ
I guess I put him in my trunk.
โอ้ยผมไม่ได้ตั้งใจลุง โอ้ยมันหลุดมือโอ้ย โทษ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 โอเคครับลุกขึ้นมา โอเคเดี๋ยวผมพารถลุงไปส่งข้างล่างนะลุงลุงมาขึ้นรถผมไป ขึ้นไปดิ อุ้ยแม่มึงโอเคลุง
There you go.
เดี๋ยวผมพาลุงไปส่งโรงพยาบาลนะมาเราไปดูข้างบนกันนะครับ อุ้ยแม่มึง
What the actual fuck?
แล้วเจ๊มาทำอะไรข้างบนอ่ะเจ๊เป็นโหแบบลุงเลยนะเจ๊ผมต้องแบกเจ๊ลงไปหาลุง
Cops were to come sniffing around, I could.
โอ้ยหลุดมือ ไปเลยเจ๊ เจ๊อยู่นั่นหน่อยนะเดี๋ยวผมลงไปหา <laughs> ผมลงไปช่วยเจ๊นะห้องอะไรเนี่ย ต้นไม้โอ้โหต้นไม้ ผมต้องพาเจ๊มาให้เราเดี๋ยวพร้อมกับถุงขยะผมเนี่ยลงมา เจ๊ไม่ยอมลงดีๆอ่ะ ตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ได้อ่ะไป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 ฮึบ แน่ มานี่ ฮึบ โซเป็นมืออาชีพจริงๆนะเราเนี่ยเราเนี่ยเหมาะงานนี้จริงๆโอเค น่าจะประมาณนี้งานวันแรกของเรานะครับโอเคพาพวกลุงไปส่งกันแล้วกัน ไปเราขึ้นรถกัน Let's go งานเสร็จวันแรกเสร็จแล้ว ไปแล้วครับบ๊ายบายครับทุกคนเจอกันครับ จุ๊บจุ๊บ